สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการสถานีโทรทัศน์ BORA Channel กรมการปกครอง วันนี้ดิฉันและทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักบริหารการทะเบียน ได้เดินทางมาที่สำนักทะเบียนอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี เพื่อมาดูการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็ภารกิจและโครงการต่างๆของสำนักทะเบียน ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ทางดิฉันเนี่ยค่ะ อยู่ด้านหน้าของสำนักทะเบียนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมติดตามดิฉันและทีมงานเข้าไปด้านในพร้อมๆกันค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้ทางท่านหัวหน้าฝ่ายนะคะ ของอำเภอบ้านคาแนะนำตัวนะคะ พร้อมประวัติการทำงานให้ท่านผู้ชมทราบด้วยอะค่ะ
ครับ เอ่อผมนายวิสุทธิ์คีรีวันนะครับ เป็นปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรอำเภอบ้านคานะครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ประจำอยู่นี่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วประวัติการทำงานนะคะ
ประวัติการทำงานนะครับก็ย้ายจากอำเภอบางใหญ่มาอยู่ที่อำเภอบ้านคาได้ประมาณสองปี
ค่ะ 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 สองปีค่ะ
นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของงานทะเบียนและบัตรที่อำเภอบ้านคาครับ
ค่ะ ท่านคะจากสถานการณ์นะคะโรคติดต่อโรคไวรัสโคโรนาค่ะ จึงทำให้สำนักทะเบียนทุกสำนักทะเบียนมีการจัดรูปแบบการบริการงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่ หรือ New Normal ทางสำนักทะเบียนอำเภอบ้านคามีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับ เอ่อปัญหาเรื่องไวรัสนี่นะฮะก็คือทางสำนักทะเบียนแล้วก็ทางอำเภอบ้านคานะฮะก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการวางมาตรการ
ค่ะ
ในการดำเนินการนะครับในส่วนของก่อนเข้า
ก่อนเข้า
ก่อนเข้ารับบริการนะฮะนะครับขณะเข้ารับบริการแล้วก็หลัง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากรับบริการเสร็จแล้วนะฮะหลังจากรับบริการเสร็จแล้วว่าทางอำเภอหรือสำนักทะเบียนจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างในขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่จะเข้าใช้บริการนะฮะก่อนที่จะเข้ารับบริการเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือสมาชิกอสนะครับในการตรวจวัดอุณหภูมินะฮะหรือ
ค่ะ
นะครับว่า มีไข้ไหมนะครับแล้วก็ในส่วนของการล้างมือด้วยเจลก่อนเข้ารับบริการนะฮะก่อนเข้ารับบริการนะครับในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนการดำเนินการต่อไปนะครับเมื่อ เมื่อดำเนินการในขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปรับบริการในส่วนบริการอื่นๆนะฮะในส่วนบริการอื่นเนี่ยก็จะมีการดำเนินการเช่นนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนนี้ผมจะกล่าวถึงการบริการซึ่งผู้มารับบริการในห้องทะเบียนซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะว่ามีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรนะฮะนะครับนะครับเมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้วนะครับเราก็ประชาชนนะครับที่มารับบริการก็จะเข้ามานะครับโดยนะครับโดยอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่จะเข้ารับบริการนะฮะในการที่จะเข้ารับบริการ
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็หน้าห้องสำนักทะเบียนอำเภอบ้านคานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในมาดูวิธีการปฏิบัติงานของห้องสำนักทะเบียนค่ะเชิญค่ะ
ครับครับเมื่อเข้ามาถึง
ค่ะ
ห้องทะเบียนที่จะรับบริการนะฮะในส่วนช่วงที่ มีการ เอ่อ เรียกว่าอะไรล่ะในส่วนของที่มีการกำหนดมาตรการของไทยชนะนะฮะเราก็ให้มีการลงชื่อนะครับเราก็ให้มีการลงชื่อแล้วก็
ค่ะ
สแกน คิว อาร์ Code นะฮะซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงระบาดรุนแรงนะครับเราก็ดำเนินการไปในส่วนนั้นแล้วก็ การดำเนินการในห้องนะครับก็มีการ เว้นระยะนะฮะเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างในการนั่งเพื่อ ไม่ให้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ การปฏิบัติงานนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนั่งห่างนะครับจะนั่งห่างจากผู้รับบริการนะครับ นะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับรวมทั้ง ทุกคนที่เข้ารับบริการเนี่ยจะต้องสวมแมสนะฮะสวมแมสนะครับหน้ากากอนามัยเข้ามาทุกครั้งนะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยเราก็ จะมีในส่วนของอำเภอหาให้บ้างนะฮะ
ค่ะ
นะครับนะครับในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นขั้นตอนขณะดำเนินการนะครับขณะเข้ารับบริการนะครับ
ค่ะ
ส่วนขั้นตอนในหลังจาก รับบริการเสร็จแล้วไม่มีลูกค้าแล้วช่วงเย็นทุกเย็นนะครับ เราจะทำความสะอาดห้องทะเบียนโดยใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดถูทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือช่องแรกใช่ไหมคะการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะท่านผู้ชม
ฮะ ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีมา
ฮะ
ผู้ใช้บริการอยู่นะคะ
ครับอันนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ซึ่งเราได้รับ
ค่ะ
ลงมาช่วยงานในส่วนห้องทะเบียนนะฮะซึ่งเป็นอสนะครับชื่อประเสริฐศรีแปดนะฮะนะครับใน
ค่ะ ค่ะ
ลงมาช่วยงานในห้องทะเบียนนะครับนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่นะฮะ
ค่ะ
แล้ว ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไป
ค่ะ
นะครับ นะครับท่านต่อไปก็คือคุณนงลักษณ์นะฮะคุณนงลักษณ์ฤทธิการุณวงศ์นะครับเป็นสยนะครับปฏิบัติงานในส่วนของงานทะเบียนนะฮะ
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะและอีกท่านหนึ่งนะครับกำลังเอ่อ กำลัง บันทึกปากคำนะครับบันทึกปากคำ ผู้มารับบริการนะครับในการขอสัญชาติมาตรา ยี่สิบสาม
อ๋อมาตรายี่สิบสามนะคะ
นะฮะ ครับผม นะฮะ นะครับ ก็ชื่อนะครับ นะครับ ชื่อ นางสาววรัญญามีมากนะฮะเป็น เป็นสยนะฮะเป็นสยเหมือนกันนะฮะคนนี้ก็จะรับ
สย
หน้าที่ในการในงานทะเบียนนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งงานสัญชาติ นะครับแล้วก็งานอื่นๆด้วย <laughs> ทุกงานนะฮะซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานร่วมกันอยู่สี่คนในห้องทะเบียนเนี้ยนะฮะทุกอย่างรับ
อ๋อ ค่ะ อยากให้ท่านปลัดช่วยแนะนำว่าตอนนี้มีคนขอ มีประชาชนมาขอรับบริการใช่ไหมคะที่ว่าการขอสัญชาติ
ครับ
มาตรายี่สิบสามนะคะอยากให้
ครับ
ท่านปลัดช่วยแนะนำขั้นตอนนะคะเกี่ยวกับการขอสัญชาตินะคะว่า
ฮะ ครับ
ท่านท่านคนนี้เข้ามาทำเรื่องนานหรือยังนะคะให้ประชาชนทราบด้วยอะค่ะท่าน
ฮะ ฮะ ครับครับเอ่ออันนี้นะครับสืบเนื่องมาจากเอ่อที่กล่าวไปแล้วนะฮะในพื้นที่มีบุคคลจำนวนมากที่มาอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งบุคคลบางคนเนี่ยก็ยังไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับยังพิสูจน์ไม่ได้นะฮะยังพิสูจน์ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรณีของคนคนนี้นะฮะซึ่งไม่ใช่ของท่านนี้นะฮะเป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กเป็นเด็กอายุ
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
สิบเก้านะฮะ นะฮะประมาณสิบเก้านะครับก็มาขอสัญชาติซึ่งพ่อพ่อเนี่ยมีสัญชาติอยู่แล้วได้สัญชาติอยู่แล้ว
พ่อมีสัญชาติค่ะ
นะฮะแต่ตัวเองก็ไม่ได้เกิดไม่มีใบเกิดเอ้ยมีสูติบัตร
ค่ะ
มีสูติบัตรแต่ยังไม่ได้สัญชาติไทยนะครับ
ค่ะ
นะครับก็มาขอยื่นเรื่องนะครับเพื่อดำเนินการ ในส่วนนี้ก็มีการเข้ามาปรึกษาหารือกับส่วนอำเภอเป็นประจำนะฮะเป็นประจำแล้วก็ส่วนมาก
ค่ะ
นะฮะเราก็พิจารณาจาก มันก็มีอยู่แค่สองหลักนะฮะเรื่องสัญชาติก็คือหลักสายโลหิตกับหลักดินแดนนะฮะหลักสายโลหิตกับหลักดินแดน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะให้คำแนะนำ แต่โดยมากนะฮะปัญหาอุปสรรคของผู้ขอสัญชาติในพื้นที่ของอำเภอบ้านคานะฮะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นเรื่อง การไม่มีเอกสารนะฮะ
ค่ะ
นะฮะการไม่มีเอกสารที่จะยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ อีกประเด็นสำคัญก็คือหาพยานบุคคลมายืนยันไม่ได้นะฮะ เนื่องจากบุคคลกลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่นะฮะจะเข้ามาในพื้นที่นานละตั้งแต่ทำเหมืองแร่นะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทำเหมืองแร่แล้วบุคคลกลุ่มนี้จะมีอายุสูงซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับเป็น
นี่ก็เป็นพ่อ
คุณพ่อ
พ่อเป็นพ่อเด็ก
ได้ได้สัญชาติแล้วใช่ไหมคะ
ผมได้สัญชาติแล้วแต่ลูกยังไม่ได้สัญชาติ
อ๋อค่ะ
มาดำเนินการเรื่องสัญชาติของลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากให้ คุณพ่อค่ะช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทราบด้วยอะค่ะ
ชื่อชื่อ ผมชื่อแผงครับจันดี
ค่ะ แพง
เพราะว่าต้องมาขอสัญชาติให้ลูก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมได้สัญชาติแล้วลูกยังไม่ได้สัญชาติ
ทำเลือกนานยังคะให้ลูกเนี่ยคะหรือว่าเพิ่งมาวันนี้เลย
มัน นี่มาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วความรู้สึกที่คุณพ่อได้สัญชาติเนี่ยความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับผม
ดีใจนะคะ
ดีใจครับ
เวลาไปสมัครงานหรือว่าเวลาก็มีบัตรประชาชน
มันง่ายขึ้นครับผม
ก็ใช้ ของสิทธิประกันสังคมไม่ประกันสามสิบบาทนะคะ
ครับครับใช่ครับผม
ค่ะ ท่านผู้ชมคะคนนี้ก็เป็นพยานนะคะให้เป็นพยาน ให้ลูกคุณพ่อได้สัญชาตินะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทราบด้วยอะค่ะ
อ๋อมาเป็นญาติพี่น้องกันแล้วก็มาขอขอกับลูกพี่ชาย
อ๋อเป็นญาติพี่น้อง
แล้วก็ดีใจอยากจะได้ครับอยากจะได้ให้ลูกเขาได้เร็วๆครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อดีแล้วแล้วของคุณน้าเนี่ยดีใจไหมคะเวลาได้
ดี ดีแล้วครับดีใจมากเลยครับ
แล้วใช้เวระยะเวลานานไหม
ไม่นาน
ไม่นาน
ตอนที่นั้นตอนนั้นไม่นานเท่าไหร่นะครับ
ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่นี้ให้บริการดีไหมคะ
ดีครับดีมากเลยครับ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้เดิมสัญชาติอะไรฮะ
เรียนครับ ก็เรียนครับ
<laughs> กะเหรี่ยงในพื้นที่
และบัตรอะค่ะบุคลากรเพียงพอไหมคะ
ด้านบุคลากรเนี่ยนะฮะก็อย่าง
ค่ะ
ของเราเนี่ยมีปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้อง
ค่ะ
ทำงานเนี่ยนะฮะฝ่ายทะเบียนและบัตรเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งผมปลัดด้วยเนี่ยสี่คนนะฮะก็จะมีงานบัตรหนึ่งคนงานทะเบียนหนึ่งคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็งานทะเบียนและสัญชาติอีกหนึ่งคน นะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็คือถ้าประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะฮะอาจจะเกิดความล่าช้าบ้าง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ในการบริหารจัดการนะครับให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ
ค่ะ แล้วการจัดบริการทำบัตรผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะท่าน
นะครับ
เดือนหนึ่งประมาณกี่รายคะ
ครับ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับเราก็ได้ ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่านส่วนราชการแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านไปตลอดนะครับ
ค่ะ
แต่ในพื้นที่เราเนี่ยยังไม่เคยมีผู้ขอรับบริการในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงแต่อย่างใดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะครับ
ค่ะแล้วมีปัญหาอุปสรรคไหมคะในการให้บริการประชาชนนะคะ
ปัญหาอุปสรรค การให้บริการการให้บริการไม่มีนะครับการให้บริการไม่มีครับ
ค่ะ อ๋อไม่มีนะคะ แล้วตามที่ท่านอธิบดีอะค่ะกรมการปกครองนะคะได้ให้ความสำคัญการให้สัญชาติการกำหนดสถานะ
ฮะ
ในสิบโครงการสิบบัญชีอะค่ะท่าน
ครับครับท่านครับ
ถ้าท่านทางอำเภอบ้านคามีถ้ามีบุคคลไร้รากเหง้าหรือไร้รัฐเนี่ยทางอำเภอเนี่ยดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ฮะ ครับผม ในส่วนของ ไร้รัฐกับไร้รักเง่าเนี่ยนะฮะนะครับ
ค่ะ
ทางอำเภอดำเนินการมาตลอดนะครับดำเนินการมาตลอด นะครับทางอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการมาตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มมันก็แยกเป็นกลุ่มนะครับที่เดินทางเข้ามาในประเทศนะฮะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะฮะกับกลุ่มที่เกิดในพื้นที่นะฮะนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับซึ่งเราก็กำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับในส่วนของกลุ่มที่เดินทางเข้ามาในประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็คือกลุ่ม กลุ่มอขอถิ่นที่อยู่ถาวรนะครับหรือต่างด้าวถาวรนะฮะนะครับซึ่งเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในส่วนนี้ มีบุคคล ประเภท บุคคลพื้นที่สูงนะฮะที่เดินทางเข้ามานะครับในประเทศไทยเนี่ย ในเขตอำเภอบ้านคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่ารายนะฮะสี่ร้อยกว่ารายตาม ตามประวัตินะฮะตามข้อมูลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วน ทางอำเภอนะฮะทางอำเภอก็ได้ตรวจสอบบุคคล กลุ่มนี้แล้วว่าบุคคลใดบ้างมีคุณสมบัติ
ค่ะ
ที่จะขอถิ่นที่อยู่ถาวรหรือต่างด้าวถาวรได้บ้างนะฮะ
ค่ะ
ก็ในส่วนเนี้ยก็คงเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่ารายนะฮะเจ็ดสิบกว่ารายที่มีคุณสมบัตินะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะณเวลานี้กำลังดำเนินการอยู่ในส่วนของผู้ขอเนี่ยประมาณเจ็ดรายนะฮะประมาณเจ็ดราย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยเราก็ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยลงไปสำรวจในพื้นที่นะฮะว่าบุคคลเจ็ดสิบกว่ารายที่เหลืออยู่เนี่ยที่มีสิทธิ์หรือมีคุณสมบัติที่จะขอ เอ่อถิ่นที่อยู่ถาวรหรือต่างด้าวถาวรเนี่ย มีความประสงค์หรือไม่อย่างไรนะฮะ นะฮะแล้วก็ได้มีการบันทึกบันทึกข้อมูลนะฮะบุคคลที่ไม่ประสงค์เนี่ย เราก็จะให้บันทึกข้อมูลตามแนวทางที่กรมการปกครองแนะนำมาว่าไม่ประสงค์ที่จะขอต่างด้าวถาวร นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็น บุคคลผู้สูงอายุ และก็มีอายุมากนะฮะบุคคลกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะไม่ประสงค์นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือการติดตามตัวบุคคลที่ขึ้นทะเบียนไว้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากพื้นที่อำเภอบ้านคาเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนไว้หลายสิบปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่อำเภอบ้านคาเมื่อเหมืองแร่ดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยได้เลิกไปเมื่อเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
นะฮะบุคคลกลุ่มนี้ก็อพยพนะครับไปตั้งถิ่นฐานไปทำมาหากินในที่อื่นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านคาเนี่ยมันไม่มี การจ้างแรงงานนะฮะการจ้างแรงงานน้อยนะฮะเพราะส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกรซึ่งชาวบ้านก็ทำกันเองนะฮะ
ค่ะ
การขอสัญชาติตอนหนึ่งรายนะครับตอนหนึ่งรายเนี่ยส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
จากห้องทะเบียนนะครับจากห้องทะเบียนก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะฮะในการสอบปากคำในการตรวจสอบเอกสารนะครับแล้วก็ขึ้นไปยัง
ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ ค่ะ
หัวหน้างานหัวหน้า
ค่ะ
จนถึงท่านนายอำเภอนะฮะจนถึงท่านนายอำเภอเนี่ยก็น่าจะไม่เกินหนึ่งเดือนซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
มาตรการในการป้องกันการทุจริตอะค่ะ ทางสำนักทะเบียนอำเภอบ้านคามีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
การป้องกันการทุจริตนะฮะของเราเนี่ยจะมีการ ผมเนี่ยฮะเป็นปลัดอำเภอในส่วนของหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและบัตรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผู้มารับบริการทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการสอบถามแล้วก็ตรวจสอบจากผมก่อนทุกคนนะฮะทุกคนนะครับในส่วนของขั้นตอนระหว่างดำเนินการนะฮะผมจะตรวจสอบทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนหรืองานบัตรจะต้องมาที่ผมก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีการตรวจรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเราจะส่งรายงานขึ้นไปให้ หัวหน้าฝ่าย
ค่ะ
หัวหน้าปอใหญ่นะฮะหัวหน้า
อ๋อ
ปอใหญ่ในการตรวจสอบนะครับนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีการจองคิวนะคะ
ฮะ
การทำเอกสาร การคัด คัดเอกสารผ่านระบบออนไลน์
ฮะ
อยากให้ท่านปลัดนะคะช่วย อยากให้ท่านปลัดนะคะว่าการจองคิวออนไลน์หรือการทำเอกสารอะไรท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ผมก็คิดว่าเป็นการบริการที่ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของกรมการปกครองนะฮะกรมการปกครองซึ่งทำให้เกิดความสะดวกนะครับในการบริการอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ หน้าที่จะใช้บริการอยู่ อำเภอเมืองทุกแห่งมั้ง นะฮะ
ค่ะตอนนี้ตอนนี้มีเปิดให้บริการทุกอำเภอแล้วค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมันก็เป็นส่วนดีในการไล่
ค่ะ ค่ะ
ในการไล่ การบริการที่เพิ่มขึ้นนะฮะในการใช้เทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 และทางสถานทางสำนักทะเบียนอำเภอบ้านคาค่ะ มีการจัดตั้ง การเลือกตั้งมีการเตรียมสภาเตรียมความพร้อมหรือยังคะ
เอ่อทางเราเตรียมความพร้อมอยู่นะฮะทางเราเตรียมความพร้อมอยู่นะครับเพราะอำเภอบ้านคาเนี่ยมีครัวเรือนอยู่ประมาณ
ค่ะ
เก้าพันห้าร้อย กว่าครัวเรือนนะฮะ
ค่ะ
มีประชากรอยู่หนึ่ง สามหมื่นห้าพันกว่าคนนะฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารายนะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ ทุกครั้งเนี่ยเราจะแบ่ง หน่วยเลือกตั้งอยู่เป็นสามสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้ง
ค่ะ
นะฮะนะครับซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะสำนักทะเบียนอำเภอบ้านคามีเปิดรับสมัครจิตอาสาไหมคะ
เเราเปิดรับสมัครจิตอาสา
ค่ะ
ณปัจจุบันนะฮะเราเปิดรับสมัครณปัจจุบันเราเปิดรับสมัครทุกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ
ค่ะประมาณกี่รายคะ หนึ่งถึงที่สิบของทุกเดือน
ของทุกเดือนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของ จิตอาสานะครับในส่วนของจิตอาสาเนี่ยเราก็รับสมัครมาเรื่อยๆแล้วมีผู้มาสมัครเรื่อยๆนะฮะแต่ช่วงหลังก็คงจะลดน้อยลงนิดนึงนะครับเพราะสมัครไปช่วงแรกเยอะแล้ว
ค่ะ นิดนึง ค่ะมีการจัดกิจกรรม
นะฮะ
อะไรบ้างคะ
จัดกิจกรรม
ของโครงการจิตอาสา
ของ จิตอาสาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เราก็มีการจัดกิจกรรมทุกเดือนนะฮะ
ทุกเดือนนะคะ
ทุกเดือนนะครับ ทุกตำบลนะครับทั้งสามตำบลทุกเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตอาสาคูคลองจิตอาสาถนนทำถนนอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สวนสาธารณะต่างๆนะครับ
ท้ายนี้ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะว่า
ครับ
ก่อนที่จะปิดรายการนะคะอยากให้ท่านนะคะเชิญชวนท่านผู้ชมอะค่ะมาท่องเที่ยวที่อำเภอบ้านคาผ่านช่องทาง
ครับ
BORA Channel อะค่ะ
ครับผม ครับ เอ่อก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอบ้านคานะครับก็อยาก ชวนชวนนะครับให้มาเที่ยวนะครับให้มาเที่ยว ในพื้นที่นะครับซึ่งในส่วนของอำเภอบ้านคาเนี่ยก็มีจุดท่องเที่ยวที่เป็นวิวทิวทัศน์นะครับสวยงามของภูเขา
ค่ะ
นะครับภูเขานะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็น้ำพุร้อนโป่งกระทิงนะฮะซึ่งมีประชาชนมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะครับนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านบึงนะฮะซึ่งเป็นน้ำพุร้อนธรรมชาตินะครับซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้มีการ สนับสนุนงบประมาณ
ค่ะ
นะครับในการ ทำบ่อน้ำพุร้อนใหม่นะครับรวมทั้งสถานที่นวดแผนโบราณต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาชิมสับปะรดหวานบ้านคานะครับ
ค่ะ
นะครับมาชิมสับปะรดหวานบ้านคานะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมก็ได้รับทราบการปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ภารกิจต่างๆรวมถึง การป้องกันการทุจริตทางทะเบียนและบัตรตอนนี้ทางดิฉันนะคะและทีมงานประชาสัมพันธ์และหัวหน้าฝ่ายงานทะเบียนและบัตรขอลาท่านผู้ชมณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ